สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอาตี๋ผมขาวนะครับ วันนี้ก็ช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับ เราก็มาหาอะไรเล่นกันสนุกๆนะครับ ผมก็คิดช่วงใหม่ขึ้นมาเป็นช่วงนิทานหลังอาหารหรือ Novel Dinner นะครับ ก็เป็นนิทานที่ผมแต่งขึ้นเองนะครับ ครับ มารับประทานนิทานหลังอาหาร Novel Dinner กันเลยครับผม เริ่มเลยนะครับ มีเมฆขาวตัวน้อยลอยอยู่บนฟ้าอย่างโดดเดี่ยว มันลอยไปตามกระแสลมเช่นนี้ทุกๆวัน จนวันหนึ่งมันได้ลอยไปพบเมฆสีดำตัวใหญ่หมายจะดูดกลืนเจ้าเมฆขาวตัวน้อย แต่เจ้าเมฆขาวก็ไม่ต้องการกลายเป็นสีดำ มันจึงพยายามดึงตัวเองกลับมาเพื่อต้านทานกระแสลม แต่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเมฆขาวตัวน้อยที่เคลื่อนที่ไปหาเมฆดำตัวใหญ่อย่างช้าๆ เจ้าเมฆขาวตัวน้อยที่เคลื่อนที่เร็วกว่าเมฆดำตัวใหญ่จึงเข้ารวมกันในเวลาต่อมา เจ้าเมฆขาวตัวน้อยหวาดกลัวสีดำในตัวเองที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวเข้ากับเมฆดำตัวใหญ่ เจ้าเมฆขาวตัวน้อยบัดนี้ได้กลายเป็นเมฆดำตัวใหญ่ และมันจึงร้องไห้เสียใจ ที่ตัวเองกลายเป็นสีดำ น้ำตาของมันกลายเป็นสายฝนร่วงลงสู่พื้นดิน เจ้าเมฆน้อยร้องไห้จนเหนื่อย และมันก็หยุดร้องไห้ และรู้สึกแปลกใจกับแสงสวยงามสีรุ้งที่พาดผ่านตัวมัน เจ้าเมฆน้อยรู้สึกจั๊กจี้ และหัวเราะออกมา ฮ่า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  ทำให้ตัวของมันที่บดบังดวงอาทิตย์ จึงสามารถส่องแสงมาที่เจ้าเมฆน้อยตัวใหญ่ที่มีสีดำ จึงทำให้ตัวของมันก็ค่อยๆกลายเป็นเมฆน้อยตัวใหญ่สีขาวสะอาดสวยงามขึ้นทันที เจ้าเมฆน้อยตัวใหญ่จึงเข้าใจแล้วว่า บัดนี้ตัวมันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับมันอีกแล้ว ในวันที่ฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีขาวสวยงาม ความสุขของเธอก็คือความสุขของฉัน เพราะเรามีท้องฟ้าที่สวยงามเช่นเดียวกัน ครับ จบแล้วครับ นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดชวนคิดอะไรก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ฟังให้สนุกสนุก ไม่ต้องคิดมากดีกว่า เอาเป็นสนุกไว้ก่อน โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบนิทานหลังอาหารหรือ Novel dinner เพียงเท่านี้ครับผม ไว้ผมจะแต่งเรื่องใหม่มาอีกนะครับ ถ้าเกิดมีคนชอบเยอะๆนะครับ <laughs> ครับ กดไลค์กันเข้ามานะครับ ถ้าชอบนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ